สวัสดีค่ะ วันนี้เจ๊ปานชวนอร่อยกับหมี่เตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวเส้นสูตรจีนแต้จิ๋ว พร้อมวิธีลวกเส้น ลวกยังไงให้เส้นไม่เละไม่เหนียว แล้วก็ไม่แข็ง ขั้นตอนแสนง่ายเลยค่ะเพื่อนๆ สูตรนี้นะคะเจ๊ปานบอกเลยว่าทานมาตั้งแต่เด็กทำง่ายและอร่อยมากๆค่ะ ขั้นตอนแรกเลยนะคะ เราจะตั้งกระทะตั้งน้ำเอาไว้ในกระทะแบบนี้นะคะ ใส่เกลือลงไปเล็กน้อย พร้อมน้ำมันพืช ละลายทุกอย่างให้เข้าเนื้อกันนะคะ เปิดไฟแรงๆ แล้วก็ปิดฝาเอาไว้ค่ะ ตั้งน้ำจนเดือดแบบนี้เลยนะคะ น้ำเดือดแล้วนำเส้นมาลวกเลยค่ะ เจ๊ปานใช้เส้นหมี่ซั่วแบบนี้นะคะเพื่อนๆ เป็นเส้นอบแห้ง แกะออกมาจากถุงแล้ว ใส่ลงไปลวกในกระทะได้เลยค่ะ ใช้ตะเกียบนะคะ ค่อยๆเกลี่ยให้เนื้อบะหมี่ ค่อยๆนุ่มขึ้นแบบนี้ค่ะ ใช้เวลาลวกไม่นานนะคะเพื่อนๆ ประมาณ สาม นาทีค่ะ ตั้งไฟอ่อนๆ เพื่อที่จะให้เส้นบะหมี่เหนียวนุ่ม ด้วยวิธีง่ายๆแบบนี้เองค่ะ สาม นาทีเรียบร้อยแล้ว ใช้กระชอนนำบะหมี่ขึ้นเลยนะคะ เสร็จแล้วนำบะหมี่ที่ได้นำมาล้างในน้ำที่สะอาดแบบนี้เลยค่ะ เป็นน้ำเย็นอุณหภูมิห้องนะคะ เพื่อให้ความร้อนคลายตัว เส้นบะหมี่จะได้ไม่เละค่ะ ล้างจนบะหมี่เริ่มเย็นแล้ว นำกระชอนมาใส่แบบนี้ค่ะ เพื่อให้บะหมี่สะเด็ดน้ำนะคะ เคาะกระชอนเพื่อให้น้ำออกแบบนี้เลยค่ะเพื่อนๆ เท่านี้ก็พร้อมที่จะเอาเส้นบะหมี่ซั่วมาผัดเป็นหมี่เตี๋ยว สูตรง่ายๆ หลังจากที่เอาขึ้นมาแบบนี้เจ๊ปานจะใส่น้ำมันพืชลงไปอีกเล็กน้อยนะคะ เพื่อที่จะให้บะหมี่ไม่จับตัวเป็นก้อน และเวลาเก็บก็จะเก็บทานได้นานๆเลยค่ะ ถ้าทานไม่หมดเก็บใส่กล่องแช่ตู้เย็นไว้ได้เลยนะคะ วันนี้เจ๊ปานผัดหมี่เตี๋ยวง่ายๆค่ะ เครื่องผัดหมี่เตี๋ยวก็มีไม่กี่อย่างเองค่ะ หลักๆก็จะเป็นกะหล่ำปี แครอท เห็ดหอม และไข่ไก่ ส่วนเนื้อจะใส่ไก่หรือใส่หมูก็ได้นะคะ ผัดหมี่เตี๋ยวให้อร่อยด้วยขั้นตอนง่ายๆค่ะ ตั้งกระทะใส่น้ำมันแบบนี้นะคะ ใส่เห็ดหอมผัดลงไปให้หอมก่อนเลยค่ะ เห็ดหอมเริ่มหอมแล้ว สุกทั่วแล้ว เราก็จะใส่เครื่องลงไป ก็จะมีเนื้อไก่นะคะ เจ๊ปานใช้เนื้อไก่ที่หมักแล้วค่ะ เพื่อให้เวลาทานนะคะ จะได้เนื้อไก่นุ่มๆ เป็นเนื้อไก่หมักที่ทำง่ายค่ะ จะใส่เนื้อหมูหรือเนื้อกุ้ง หรือไม่ใส่ทานเป็นมังสวิรัติก็ได้นะคะ เนื้อไก่สุกทั่วแล้ว เทน้ำมันลงไปเล็กน้อยค่ะ ตอกไข่ไก่ลงไปเลยนะคะ กระทะนี้เจ๊ปานใส่ไข่ไก่สองฟองค่ะ ยีไข่ให้พอสุกนะคะ ไข่เริ่มจับตัวเป็นก้อนแล้ว ใส่แครอทซอยลงไปเลยค่ะ เพิ่มสีสันและความน่าทาน กะหล่ำปีหั่น คลุกเคล้าให้เนื้อกะหล่ำปีพอสลบ แล้วก็เนื้อทุกอย่างสุกทั่วเข้ากันนะคะ ผักเริ่มสลบแล้ว ขั้นตอนสุดท้ายค่ะ ใส่เส้นบะหมี่ลงไปเลยค่ะ ปรุงรสง่ายๆด้วยซอสถั่วเหลือง หรือจะเป็นซีอิ๊วขาวก็ได้นะคะ ตามด้วยน้ำตาลเล็กน้อยค่ะ เหยาะพริกไทยใส่ลงไปเลยนะคะ เพิ่มความหอม ความกลมกล่อม เสร็จแล้วเราก็จะผัดทุกอย่างให้เข้าเนื้อเข้ารสกันค่ะ ยิ่งผัดไปเจ๊ปานก็ยิ่งคิดถึงเมนูตอนเด็กค่ะหมี่เตี๋ยวจะเป็นเมนูที่เอาไว้ทานในช่วงเทศกาลสำคัญค่ะ เส้นบะหมี่สีเหลืองสื่อถึงความยั่งยืน ยืนยาว อายุยืนยาวอะไรประมาณนี้ค่ะ พร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะเพื่อนๆ เสิร์ฟใส่จานเปลใหญ่ๆเลยค่ะ ทานได้ทั้งบ้านเลยนะคะ ไว้เพื่อนๆลองไปทำดูนะคะ หมี่เตี๋ยวเป็นเมนูก๋วยเตี๋ยวเส้นที่ทำง่ายและอร่อยมากๆค่ะ เจ๊ปานขอตัวไปทานหมี่เตี๋ยวแสนอร่อยก่อนนะคะ ฝากเพื่อนๆติดตามชมครัวอร่อย by เจ๊ปานสำหรับเมนูดีๆในคลิปหน้าด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ